กลับมาพบเจอกันอีกแล้วครับ
ค่ะ
เวลาฮะ
ทำไม
พนัก11 โมงมากี่โมง เฮ้ยนี่ทำไมมาเนี่ย
อันเนี้ยเขาเรียกว่า
อะไรเขาเรียกว่าอะไร
มหาเฮง
มึงสักเองมึงยังต้องคิดอ่ะ
ต้องคิดหน่อยดิมหาเฮงเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์
นี่ไข่ใช่ไหม
เรียกพี่ไข่พี่ไข่
เรียกไอ้ไข่ได้เพราะว่ามันเป็นคำไม่หยาบของคำโบราณผมศึกษามา
อ๋อไอ้ไข่ไอ้ไข่
ผมก็มีในรถวงหนึ่ง
นี่
ใส่ปั๊บ
มีจานเปล่ามีจานเปล่าแท้เปล่า
ผมไม่อะไรที่เขาสันสารอ่ะ
อ๋อสันอ๋อสันสาร
ที่เป็นแหวนที่มันค่อยๆค่อยๆอ่ะ
อันนี้เป็นองค์อันนี้เป็นองค์เลย
ผมอย่างงี้ปั๊บโหไข่ดี
เป็นไงคะ
ใส่อย่างนี้เลย
ใส่อย่างนี้เลย
โหนิ้วเขียวยี่หมายสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
อีกแล้วครับเราพาทุกท่านมาอยู่ที่
Top 10 Garage ค่ะ
อ่านสโลแกนข้างล่างด้วย
รถสวยคุณภาพดีไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมการันตีโดย Top 10 Garage นี่มี QC ดี
รายการเราอินดี้ถ่ายกี่ครั้งก็อ่านทุกครั้งอ่ะ
อ่านทุกครั้งค่ะมีใบรับประกันด้วย
มีแล้วเขาเรียบร้อย
ที่นี่มีครบ
พากันไปหลากหลายคันนะครับแล้วก็ลูกค้ามาอุดหนุนกันไปนะครับอุดหนุนกันด้วยไม่อุดหนุนจะตีเขาให้ลูกค้าเนี่ย
พี่ใจเย็น
ไม่อุดหนุนจะตีลูกค้าหลับเลยดูแล้วก็ซื้อกัน
ค่ะ
เข้าใจปะ
เขาซื้อทุกคันแหละพี่เขาซื้อทุกคัน
ดูแล้วไม่มาซื้อเนี่ยแล้วลำบากพวกกูเนี่ยเรานี่เมื่อกี้สอบถามก่อนถ่ายทำ
ค่ะ
หมดแล้วนะ
รถหมดเต็นท์แล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
นี่เข้าใหม่มาล่าสุด
อันนี้ของใหม่เลย
เริ่มกันที่คันแรกนี่ไง
สำหรับคันนี้
เบิกเลิกเบิกชอยอยากรู้ข้อมูลเดี๋ยวเรียนเชิญผู้บริหารอันกิติมศักดิ์ของเรา
ค่ะ
พี่เทนเรียนเชิญนะพี่เทนฮะ
สวัสดีครับคุณโก้
สวัสดีค่ะพี่เทนสวัสดี
เชิญพี่เทนครับ
สวัสดีครับคุณเตอร์สวัสดีนะครับ
ค่ะ
ผู้ใจดี
พี่เทนนั่งนี้เลยค่ะ
ผู้ใจดีเราเป็นเจ้าของเต็นท์แล้วก็โดนได้
ครับผม
ค่ะ โคตรโหดอ่ะ
แนะนำชื่อนามสกุลกันหน่อย
โอเคครับผมธันวาเกื้อสกุลนะครับก็คือเป็นน้องชายคุณท็อป
ครับ น้องชายพี่ท็อป
นะฮะ มี Top 10 Garage น้องสองคน
ก็เลยเป็นท็อปกับเทน
ใช่แล้วครับ
ท็อปเทนพี่ท็อปเป็นพี่เทนเป็นน้องก็เลยเป็นท็อปเทน
ต้อง เป็นน้องครับ Top 10 Garage ใช่
วันนี้เบิกฤกษ์เบิกชัยกันที่คันแรก
คันนี้เลย
ครับ
มันคือรถอะไรครับ
Porsche Cayenne S นะครับ Hybrid
โอ้
มันมี detail รายละเอียดยังไง
ย
คือคันนี้มันพิเศษตรงที่ว่าครบรอบ
บ้าง
25 ปีนะฮะออปชั่นเต็มภายในเต็มทุกอย่าง
โอ
ครบรอบ 25 ปี
้
ใช่ครับ
นี่รถหรือคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด
คอนเสิร์ต ใช่
<laughs>
รถ
รถนะเบญจเพสเลย
ค่ะ
เบญจเพสครับ
คันนี้นี่สีเราเริ่มที่ภายนอกก่อนที่สีนี่มันเป็น
ภายนอกอันนี้เขาเรียกว่าสี
อันนี้คือ wrap ดำด้านมาเรียบร้อยหมดเลย
รถเดิมมันสีอะไร
อ๋อ
จริงๆเป็นดำเงาครับ
อ๋อคือลอกมาก็ยัง
ก็เป็นสีดำอยู่เดิม
ข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่ได้เปลี่ยนเฉดสี
ไม่ต้องเปลี่ยนใช่
ค่ะ
ไม่ต้องไปแจ้งเปลี่ยนสีที่ขนส่ง
ใช่ ใช่
ไอ้ที่ขับซุปเปอร์คาร์กันอยู่
ค่ะ
รถดำแต่ไปห่อชมพูอันนี้โดนจับนะ
อ้าว
โดน
ใช่
เขาโบกมาเจ้าที่เขาจะมาอย่างนี้นะ
ค่ะ
หวดเลย
อันนี้โดนนะ
เรียกงั้นเลยเหรอ
เรียกงั้นเลย คันนี้ได้ภายนอกมากับล้อขอบ
ล้อขอบ
21
ใช่ครับ
ยาง Pirelli นะครับยางใหม่กริบเลย นะครับดูข้างนอกมีบันได
มีบันได
อันนี้คือเดิมๆ standard หมด
เดิมๆครับ แต่ว่าก็จะมีเปลี่ยนผ้าเบรกมาให้แล้ว
เปลี่ยนผ้าเบรกมาแล้ว
ใช่ครับ
นี่ปีอะไรคันนี้
ตัวนี้ปี 2012 ครับ
ปี2แอนเตอร์สักคันไหมลูก
ถ้าพี่โก้ซื้อให้แอนเตอร์ก็เอา
อ๋อโอ้ข้างในเขาสีน้ำตาล
ภายในสีน้ำตาลครับ
ข้างในเขาสีน้ำตาล
ทำไมอ่ะ
ไปจับดิ
ห้ามจับหรอจับไม่ได้หรอ หนูขอจับกระบองแทนได้ป่ะ
นี่
อ๋อ นี่ข้างในกว้าง
ข้างในสวยนะแบบเบาะก็พับได้60 40ใช่ไหม
นี่แอบนอนได้เลยเนาะ
ได้ลองนอนดูไหมล่ะ ลองดูว่าเอนเตอร์กูพร้อมกดปิดเลยนะ เนี่ยกูปิดเลยนะถ้ามึงเข้าเนี่ยกูปิดเลยนะ ปิดเลยนะข้างนอกสวยนะครับ
ค่ะ
ข้างนอกสวยงาม เฮ้ยโอเคอ่ะปี2012เราดูห้องเครื่องได้ไหมพี่เทน
ได้ครับ
ท่านผู้ชมในซุปเปอร์คาร์ต้องดูกันละเอียดหน่อย อันนี้เป็นโช้คป่ะ
ใช่ครับโช้ค
เครื่องยนต์3ลิตร
V6
V6 Hybrid
ประหยัดน้ำมัน
อันนี้เป็นตัวไฮบริด
20 กว่าโลลิตรนะ
20 กว่าโลลิตรอันนี้เป็นคะแนนเรื่องแบตเตอรี่ไหมยังครับ
ตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยหมดแล้วเพราะนั้นซื้อไปใช้ยาวๆเลย
ใช้ยาวๆ
ใช้ยาวๆเลยต้องถามสุภาพสตรี
ค่ะ
ถ้าสุภาพบุรุษขับคันนี้มาจีบเราเป็นไงบ้าง
ยังไงก็มอง
ทิ้งผัวเลยไหม
แหมพี่แอนโสดค่ะ
กูอยากกระบอง กระบองกูไม่ตีได้ป่ะ
แอนโสดค่ะพี่โก้
กูจะเอากระบองเนี่ย
วันนี้แอนโสดมากเลย
โหนี่จุกคอเลยนะมึงเดิน
พอดีมือ
พอดีมือเลยเหรอ
ไม่พอดีมือ
ถือไว้ข้างในเป็นสีดำเงานี่
ค่ะ
ใช่
รถไม่มีอุบัติเหตุเพราะที่นี่เขาต้องกล้าพูดเลยว่าถ้ามีเนี่ยไม่ซื้อ
เพราะก่อนซื้อเข้าเราดูทุกอย่างเต็มที่
แต่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนไม่มีอุบัติเหตุไม่ได้หมายความว่าเฮ้ย
เฉียวกระถางต้นไม้
มันจะไม่มีรอย
อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ต้องมีกันบ้างนะครับ เจ้าของเก่าอาจจะขับไปรับลูก แล้วอาจจะโดนวินมอไซค์รถติดเบียดเอาขาตั้งเฉียวทำสีกันอันนี้ก็ต้องมีกันบ้าง
นิดหน่อยนิดนึงมันต้องมีนิดหน่อย
นะรถไม่ใช่ตู้เย็น
ค่ะ
ตู้เย็นอยู่ในบ้านนะยังเป็นรอยมึงดูฝาดิ ใช่ไหมตู้เย็นเนี่ยเราจับมือเปิดมันแท้ๆแต่ทำไมฝาตู้เย็นมันเป็นรอยวะ เพราะฉะนั้นรถนะครับมันเจออากาศมันเจอสภาวะอะไรต่างๆมันก็ต้องมีเงินบ้างมันก็ต้องมีเก็บสงเก็บสีขับไปต่างจังหวัดหัวหินกุมมือแฟนไปตาม10 ล้อขนทรายทรายกระเด็นเข้ามามันก็ต้องเป็นรอยทำสีเข้าใจกันบ้างไหมเนี่ย
เข้าใจพี่เข้าใจ
ใจเย็นๆใจเย็น
ถ้ามึงอยากได้รถดีๆไม่ซื้อป้ายแดงกันวะ
เออ
แต่รถที่นี่คุ้มค่าเท่ากับป้ายแดงนะครับนี่ชงหวานเจี๊ยบเลยดูภายในกันบ้างครับพี่เดนะเรื่องปกติอย่างแรกตากล้องมานี่
ค่ะ
เรื่องของเบาะ first impression ของเจ้าของรถอันนี้เรื่องปกตินะครับต้องบอกท่านผู้ชมว่าเบาะเนี่ยเวลามันยับอย่างเงี้ยมันคือปกติมันคือการขึ้นรถ
ขึ้นลง
มันต้องมีมันต้องมีพอขึ้นลงเนี่ยเบาะมันจะอย่างเงี้ยเนี่ยอยู่อย่างงี้
มีบ้าง
เวลาลงมันก็จะบี้อย่างงี้ เวลาขึ้นมันก็จะหงายอย่างงี้เพราะฉะนั้นมันต้องมีบ้างหนังพวกนี้เป็นหนังแท้นะครับเพราะฉะนั้นดูกันได้ดูเบาะหลังกันหน่อย position นั่งหลังเป็นไง
นิ่ม
โอ้โหสวยงามเว้ย
โก้ พี่โก้ค่ะ
25 ปี Porsche
พี่โก้
Exclusive
พี่โก้คะตัวเนี้ยออกห้างเนี่ยประมาณสัก
ขา ออกห้างกี่บาท
ออกห้างประมาณเกือบ8 ล้านครับ
ออกห้างเกือบ8 ล้าน
ใช่ครับ
วันนี้มาซื้อที่นี่ เดี๋ยวนี้ตอนนี้ดูไลฟ์กันอยู่ตอนนี้กี่บาท
2,498,000 บาทครับ
โอ้โห
ถูกกว่าเยอะนะ
ถูกกว่าเยอะมาก
ไม่เกินเอื้อมไม่ไกลเกิน
รับแรกรถ
รับเทิร์นนะครับ
อยากขับปอร์ชอยากขับปอร์ชเฮ้ยดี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 ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะท่านผู้ชมนะครับมาดูกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถแบบนี้มันต้องคัดกรอง
ใช่
คือต้องบอกงี้ท่านผู้ชม รถยุโรป รถพวกนี้ราคามันตกมันก็ไม่น้อยไม่มากหรอก มันก็ตามอายุของมัน
ใช่ใช่
แต่เพียงแต่ว่าเวลาทางเต็นท์ท็อปเทนจะซื้อ มันต้องเลือกรถสภาพดี
ใช่
เพราะคนจะมาซื้อรถแบบเนี้ยเขาก็หารถที่สภาพดีถูกไหมคุณเทน
สภาพดี ถูกต้องครับ
เพราะไม่งั้นนะถ้าเอารถที่มันไม่สวย มันตายมือ
ถูกต้อง
ต้องบอกงี้มันตายคามือ มันต้องเป็นรถที่สวยนะครับ แล้วก็ถึงจะเปลี่ยนมือกันไว
ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเรื่องสำคัญแต่ถ้า
แต่พื้นฐานรถพวกนี้เขาใช้ค่อนข้างรักษาอยู่แล้ว
ถูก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 เพราะฉะนั้นมาดูกันได้ แต่ทั้งหมดทั้งปวงพวกคุณเทนไป
ครับ
มันไม่ชัดเจน ขออนุญาต
ได้เลยครับ
เอาไปสิ
ยินดีเลย
เดี๋ยวผมปิดฝาท้ายก่อนนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวฝาท้ายก่อนเอ้ยรีเพลงก่อน เออ
เออ นี่
เวลามีรถแบบเนี้ยมันต้องมานั่งทะเลาะกับระบบแอร์เนี่ยนี่ดู
ปุ่มมันเยอะมาก
นี่ถ้าแม่กูขับกดไม่ถูกเลยเนี่ย
<laughs> แม่มีร้อง อันนี้ทางด้านล่างพี่โกดูด้านบน โอ้โหอะไรบ้างพี่โก้
อะไรวะเนี่ย
อันนี้อะไรน่ะ
อันนี้ park sensor อันนี้ไฟในรถ
ไฟหลังรถ
อันนี้ไฟเก๋งหลังรถ อันนี้ไฟไหนก็ไม่รู้
แล้วพี่ก็เนี่ยไฟตรงนี้แหละ
นี่ไง
ข้างซ้ายข้างขวา
แล้วนี่อะไรเนี่ย ประตูไม่สนิท
ของใคร
ประตูใคร
ประตูแอนใช่เปล่า
ปิดดิ
ไม่ใช่ของพี่โก้แล้ว
นี่คืออะไรอ่ะ
ของพี่โก้เปล่า
หายแล้ว
หายแล้วประตูหลัง
ก็กดไม่ใช่ กดมั่ว
เอาหรอ <laughs> ตรงนี้ออโต้
ตรงนี้มีอะไร
อันนี้คืออะไร แอร์เหรออุ้ยเบาะเอาใหม่ดิพี่ ไม่ใช่แล้วไม่รู้อะไรเหมือนกัน
เบาะร้อนเบาะเย็น
เอาเหรอแล้วมันร้อนไม่รู้ร้อนรู้เย็น
เบาะร้อนเบาะเย็น
เออ
ผมลองกดบ้างนี่
เย็นไหมล่ะ ร้อนไหม
มันจะเป็นเบาะร้อนเบาะเย็นไง
ใช่เหรอนี่มันอยู่ที่แอร์มานั่นน่ะอ๋อ
แอร์
ว่าแอร์มันมาข้างหน้าแอร์ลงข้างล่างแอร์ลงเท้า
อันนี้เป็นโหมดอันนี้ normal อันนี้นิ่มอันนี้ normal อันนี้สปอร์ต
อันนี้ยกอะไรกัน
อันนี้ยกรถ
ยกรถ
แล้วก็ยกสูง
มันยกได้ ยกไหมอะ พี่อะเล่นอะ
ขึ้นละขึ้นละขึ้นละเนี่ยยกละ
ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว อ๋อเขามีองศาให้ดูด้วยนี่
คือ lift up ไง lift up อันนี้มีลงเนินกันลื่นมีโหมดสปอร์ตมีโหมด e-power นะครับมี
ลงเนิน ใช่ ต้องกุญแจ
ช่อง 12 โวลต์เดี๋ยวนี้ไม่มีที่จุดบุหรี่แล้ว มันเป็น ที่ power
ชาร์จ
unit ตรงนี้มีจับ
เราต้องถึงขนาดนั้นไหม
ใช่แต่มันเสียวไง
เราต้องถึงขนาดนั้นเสียวขนาดนั้นเหรอพี่เสียวแล้วหนูต้องค้างไหมปะ
เสียวมันต้องเก่ง ใช่ ถ่ายงานกับมึงทีไรเนี่ย กูต้องปิด YouTube ตลอด
ทำไม
เดี๋ยวเมียดู ทางขาดเรียบร้อย
อ่ะ ครับผม
เนี่ยไปกับปอร์เช่ก่อนจะขับมันต้องจัด
อ่ะ
position อะไรให้เรียบ ไอ้เหี้ย
นี่ เดี๋ยวแอนขอขยับเบาะนิดนึงแน่
นี่
พี่หนู
ไป จิโกมาไหม
ค่ะ
จิโกกำลังจะมาแล้วน้ำมันจะหมด
งั้นไปได้
เกียร์ดี นะครับไปออกไป นี่ขับปอร์ชครั้งที่3ใน ชีวิต
รอบชีวิตเลยเหรอ
เฮ้ยนี่มันหมุนด้วยว่ะ
เออใช่มันจะบอก
ไปเข็มทิศเข็มทิศเข็มทิศ
เออ
เข็มทิศนี่มันหมุนใช่ไหม มันหมุนมันหมุน
โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะเจ๋งว่ะ
มันบอกหมดเลยนะว่าใกล้อะไร
เราปิด park sensor ก่อนเพราะว่า มันน่าเบื่อ
เดี๋ยวมันจะดังตลอดเวลาใช่ไหม
ถูก
มันก็ดีนะสำหรับคนแบบกะระยะไม่ถูกไม่ต้องโทษใครเหมือนแอนเนี่ยแอนจะเป็นคนที่กะระยะข้างๆลำบากมากเลยพี่โก้
อ้าวทำไมจอดเงี้ย
อ่ะ ในพี่โก้
จอดงี้ไปไงอ่ะ
แอบเปิด อ่ะพี่โก้ลองดิแอนเปิดแล้วว่ามันไปได้หรือเปล่า
เปิดไหน
นี่ไงระยะเซนเซอร์ไง
มันจะไปไม่ได้ดิ
ลองชิดดูชิดแถบนี้
มันไปไม่ได้
เออ แม่งทำงานป่ะน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะมันจะบอกเลยว่าใกล้มาก
ก็ใช่ไง
เออ
ก็ถ้าพี่จอดแบบนี้ผมไปไม่ได้ครับพี่
อ่ะห่างละห่างละเอออ่ะพี่ขึ้นป่ะ
พี่ ทำอะไรก็ได้ให้ผมไปได้ครับพี่
พี่ขึ้นป่ะ เออนี่ไงนี่ไงว้ามันมีระยะบอกนะมันก็ดีนะสำหรับแบบบางคนกะรถไม่เก่งอะไรเงี้ยไม่รู้กะระยะไม่เก่งมาก็ดีค่ะคันนี้เหมาะสำหรับแม่บ้าน
ใช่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  เราลองป๊อตอะเราก็ต้อง
แล้วก็หนุ่มๆไปข้างนอกเลยจริงอะ
ไปข้างนอกเลย
ไปเลยไปเลย
ขับป๊อตอะก็ต้องไปลองนี่คนผู้ชมเขาดูอยู่
เออ เนี่ย
บ้าเปล่า
ชอบพี่โก้ตรงนี้อ่ะ
ว่ารถมันวิ่งดีขนาดไหน
เออเราต้องแบบว่า ลองให้ถึงพริกถึงขิงไปเลยพี่โก้ใจเย็นเตอเธอ
เฮ้ยเบรกดีว่ะ
ดีไหม
เบรกแม่งดูดเลยดูดวืดเลยเนี่ยนี่
แต่มันไม่กระชากนี่นะ
มันไม่กระชากไม่กระชาก
เออมันนิ่มดี ไม่
ไอ้ตากล้องมึงพูดบอกพ่อบอกแม่มึงหน่อย
ทำไมโอ้ย
แม่ครับไปนั่งปอแล้วครับ
<laughs>
เฮ้ย position ดีรถดีนะครับข้างในสวย
ค่ะ
ข้างในสวยโอเคมันก็มีริ้วรอย
อ่า
ของรถที่ใช้มาแล้ว8 ปีอ่ะ
ค่ะมันก็
ก็ต้องบอกกันแบบนี้เนาะจะให้ใหม่เลยเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นี่ฝนลงเม็ดด้วย ฝนลงเม็ดแล้วก็
เปิด เฮ้ยพี่ คือเรา รับน้ำฝนใช่ไหมอายฝน
ใช่ ใช่
เออ
เนี่ยไม่ได้มีรายการไหนหรอก
ที่ทำแบบนี้
มีรายการเราเลยล่ะ ก็ใช้ได้ไง
เป็นไงพี่
เฮ้ยดีดีดี
เม็ดฝนเป็นไงบ้าง
แป๊บหนึ่งจะไข้แล้วข้างในเย็นข้างนอกร้อนเนี่ยเฮ้ยโอเค เดี๋ยวนะ
เป็นไง
กำลังงงกับปุ่มอยู่อ๋อ สรุปว่าไหนบวกกับไหนลบอ๋อโอเค I see I see
ไป
อ๋อ เฮ้ยนิ่มนวลชวนฝันเนาะ เราเห็นรถพวกนี้ในเมืองอ่ะ
ค่ะ
เราคิดว่าทำไมเขาขับรถเร็วจัง
เออ
มันมั่นใจได้เว้ย
มันนิ่มไง
เออมันมั่นใจได้
กำลังจะทักอยู่ว่าพี่จะไม่ปิดเหรอคะ
ปิดแล้วนี่ไง นี่ไงเห็นปะ
พี่ถ้าพี่เปิดอีกหน่อยแอนไปสระผมต่อได้เลยนะ
ได้เลยได้เลยแอนเดี๋ยว
ค่ะ พี่โก้จะซื้อแฮนเตอร์
ไป พารากอนเดี๋ยวนี้ซื้อกระเป๋าให้
นี่
แอมสองใบ
เอาไปสองใบ
เอาไปสองใบ
น่ารักค่ะป๋า
แล้วก็เดี๋ยวนั้นเข้าช็อปนาฬิกาเดี๋ยวพี่จองนาฬิกาไว้
ได้ค่ะป๋า
ปาเต๊ะปาเต๊ะ
นี่
ปาเต๊ะหมูไอเนี่ยตรงตลาดนกฮูกมีอยู่ขายอาหารตามสั่งร้านชื่อปาเต๊ะปาเต๊ะ
อันนั้นหมูสะเต๊ะ
อ๋อเหรอ
ก็อยู่กับใครเนี่ย
ไปกันได้ไปกันได้
เป็นไงพี่โก้โอเคไหม
พอดี
โอ้
สมมติอย่างซิลกี้เลยอ่ะ นี่รถเขาติดรอดูรถเราวิ่งเลยนะ
ใช่ ไปเกี่ยวพี่มันติดอย่างนี้ทั้งวัน
ไม่คือต้องลองขับเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมคะ
หนึ่งคือรถยุโรปเนี่ย
อ่ะ
หนึ่งคือดูอย่างเดียวรีวิวตอนดูเนี่ยมันไม่ชัดเจน
ค่ะ
ถ้าขับเนี่ยแล้วมันมีปัญหาเนี่ยค่า maintenance รถพวกนี้มันค่อนข้างสูง
อืม
นึกออกใช่ป่ะ
ค่ะ
แต่ที่ผมลองขับเนี่ย เฮ้ยมันเปลี่ยนผ้าเบรกมาแล้วที่เขาบอกเนี่ยโอเค แต่ว่าตอนนี้มีปุ่ม เช็คขึ้นก็คือเรื่องลมยาง
อ๋อ
ตอนนี้ลมยางคันนี้อาจจะไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวไอ้ต้องเติมลมยางเท่ากันเพราะรถพวกนี้มันจะอัจฉริยะมากจะมีเซ็นเซอร์ pressure ของลมยางอยู่นะจะมาเตือนว่าตอนนี้ ลมยางไม่เท่ากันหรือพอถึงจำนวนเลขไมล์
ค่ะ
ที่ทาง Porsche เนี่ยเขา limit ไว้ในกล่อง ECU ว่าตอนนี้ถึง 40,000 โลละ you ต้องเปลี่ยนยางละมันก็จะขึ้นว่าเปลี่ยนยาง
แบบนี้เหมือนกัน
ซึ่งตอนนี้มันขึ้นมาเป็น tire change ละ
ค่ะ
คือประมาณว่าเฮ้ยคุณต้องไปเปลี่ยนยางกันนะเว้ย
เออ
เตือนนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ไป reset กันได้แหละพูดถึงนะครับเพราะคือทุกครั้งที่เปลี่ยนยางมันก็ต้อง reset หนึ่งครั้งเพื่อให้ตัวสมองกลมันจำได้นะครับแต่นั่งข้างในระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดแต่เบรกดีมาก
นิ่ม
เพราะฉะนั้นขับรถนะ
ค่ะ
เวลาขับรถซิ่งหรืออะไรเนี่ยแล้วไปเจอรถพวกนี้อย่าไปจี้เขานะครับ เพราะว่าหนึ่ง รถพวกนี้เขาไปได้อย่างสั่ง แล้วเบรกได้อย่างดี นึกออกใช่ไหมเวลาเขาไปเร็วเราตามเขาได้แต่เวลาเกิดฉุกเฉินเขาเบรกเขาอยู่นะแต่เราที่ตามเนี่ยเราไม่อยู่นะเราก็จะไปหมั่งสีโสกับกันชนท้ายเขา
เราก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะเลือกหมั่งแถบไหน
ใช่วันนั้นเจอรถพวกนี้อย่าไปใกล้เขามากครับเวลาขับเร็วๆอ่ะไม่ได้บอกว่าอย่าไปไล่เขาแบบเฮ้ยอย่าไปขับตามเร็วนะต้องกลัวคนรวยไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดท่านต้องระวังนิดนึงเพราะเนี่ยเบรกมันดีมากมันแค่แตะแล้วมันดูดไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในราคา
ราคาเนี่ยถ้าออกจากห้างเนี่ยมัน7ล้าน9
7ล้าน9
แต่ในวันนี้แค่2ล้าน
อ่านเลย
4แสน2ล้านจริงๆไม่ได้ดิ2ล้าน4 498,000
นี่
นี่ผ่อนราคาแบบสบายๆเลย
ราคาเริ่มต้นจะกี่ปีได้กี่บาท
72 เดือน 44,211 บาท
ก็ต้องมีรายได้มากกว่าการผ่อน1เท่า1เท่าหรือ2เท่า
2เท่า
ถ้าจะผ่อน 40,000 ท่านต้องมีเงินเดือน 80,000 ถึง100,000
88,000ประมาณนี้ขั้นต่ำต้องเป็น 88,000นะคะ
นะครับถึงจะมีโอกาสผ่อนรถได้นะครับแล้วก็ถ้าซื้อวันนี้น้ำมันมีของแถมอะไรบ้าง
เขามีโปรสุดเร้าใจอยู่แล้วพี่โก้ฟรีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์
จัดไฟแนนซ์ฟรี
ฟรีภาษี
โอ้โหจับสบายต่อภาษีรถสบายเลย
ฟรีพรบฟรีโอนกรรมสิทธิ์
โอ้สบายโอนรถให้ด้วย
ฟรีอีกน้ำมันเต็มถัง
น้ำมันเต็มถังแล้วถ้าเกิดท่านไม่สะดวกมารับ
จะส่งถึงบ้านคุณนะคะ
ส่งถึงหน้าบ้าน
ใช่และที่สำคัญอบโอโซน
ฆ่าเชื้อโควิด
ใช่ให้คุณฟรีด้วย
ให้คุณฟรีเลย ลงตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
รถขับดีจริงๆว่ะ
เป็นไง
อยากขายรถตัวเองทิ้งขับทำไมกูไม่ซื้อไอ้มืดทำไมกูไม่ซื้องี้ขับวะ
แล้วทุกวันนี้ขับกระบะเป็นไงบ้าง
เลิกขับไปแล้วตั้งแต่ล้อล้นเนี่ยโดนจับไม่เลิกเลย
ขับงี้ดีกว่าเนาะ
เนี่ย
สบาย
2 ล้านกว่าบาท
แต่จริงๆแต่แอนชอบนะคือเขาไปตามใจสั่งคือแอนนั่งเนี่ยแอนรู้บางทีแอนเป็นคนที่ชอบนั่งมากกว่านะถามว่าชอบขับไหมก็ชอบขับแต่ว่าเวลาเรานั่งเนี่ยเราจะสัมผัสได้ว่าเวลาเบรกบางทีถ้ารถระบบเบรกไม่ดีนิดนึงมันจะทำให้เรามึนหัว
ใช่นมจะเขย่าด้วย
ใช่นมจะแตกเป็นห่วงมากเลย
แต่นี่เห็นว่าพอแตกปั๊บไม่มีกระโชกข้างดูดเลยป่ะ
ไม่มี เบลไม่มีดึง
เบลไม่มีดึง
ไม่สามารถดึงนมมันได้
ไม่มี
คันนี้ไม่สามารถทำให้นมมันแตกได้
ถูกต้องคันนี้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจคันนี้ดูคลิปนี้เสร็จโทรเข้ามาเบอร์ตามข้างล่างนี้นะครับเพื่อมาเช็คกันอยู่ว่าคันนี้ยังอยู่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้ายังอยู่ท่านก็มารับชมรถได้แล้วกล้าพูดได้เลยว่าดีอย่างที่ผมพูดนี่ช่วงล่างนี้เป็นไง
ดีจัด
สุดยอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสนใจกินกลางกันมาได้กล้าการันตีครับรถสวยคุณภาพดีไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมการันตีคุณภาพมีใบ QC จากทีมวิศวะของทาง Top 10 นะครับเพราะฉะนั้นก็มากระชากกันได้เรียบร้อยคันนี้เดี๋ยวไปดูคันต่อไปของ Top 10 คลิปหน้าว่าจะเป็นรถอะไร